ครับผมหัว Paisarn Technic ครับวันนี้ก็จะมารีวิวจอ Android ตรงรุ่นครับกับรถครับ ดีแม็ก Cab นะครับ Gold Series ครับปี ศูนย์แปด นะครับตัวนี้ครับวันนี้ลูกค้านะครับเดิมลูกค้ามาเนี่ยให้ดูนิดนึงโอ้โหนะครับหน้ากงหน้ากากแตกเละเทะเลยครับเพราะว่ารถอายุหลายปีนะครับวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนหน้ากากนะครับเปลี่ยนจอนะครับขนาด เก้า นิ้วครับตำแหน่งแอร์นะครับไฟฉุกเฉินเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วครับสวยงามลงตัวมากครับช่องใส่เหรียญนะครับนาฬิกานะครับปุ่มปรับต่างๆ ลงตัวทุกตำแหน่งนะครับทั้งที่จุดบุหรี่ลิ้นชักนะครับเป๊ะนะครับตัวนี้ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้ครับอยากจะเปลี่ยนจอ Android เปลี่ยนได้นะครับเพราะว่า ครับเปลี่ยนแล้วก็จะดูสวยงามลงตัวเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับรุ่นนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นตัวนะครับ Gratia นะครับแรมสอง รอมหก ซี พี ยู สี่ core เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับภาพสวยมากๆครับ อี คิว ปรับแต่งเสียงอีกสิบ band นะครับในการที่เราจะเลือกปรับแต่งเสียงเบสกลางแหลมอันนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับก็สามารถโหลดแอปต่างๆได้มากมายครับอย่าง Google Map อย่างนี้ครับแผนที่นำทางก็ได้นะครับหรือว่านะครับแบ่งสองหน้าจอได้อีกนะครับตัวนี้นะครับแค่นะครับแบ่งปุ๊บได้แล้วครับสองหน้าจอนะครับหนึ่งหน้าจอเราจะดูเป็น YouTube แบบนี้ก็ได้ครับถ้าไม่ต้องการเราก็ปัดนะครับกลับไปเป็นหน้าจอปกติได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ YouTube มาแล้วนะครับ ระบบเสียง ยู เอส บี ครับสองช่องเล่นนะครับอันนี้เราจะไว้ในลิ้นชักนะครับ ตรงนี้ครับ ยู เอส บี นี่สามารถดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้นะครับอยู่ที่เราจะโหลดแอปมานะครับมีชุดต่อ power amp เพราะรุ่นนี้ลูกลูกค้าเล่นเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะครับ ครับความสมบูรณ์แบบเต็มๆครับกับ ดีแม็ก Gold Series ครับปี ศูนย์แปด นะครับเรียกว่าพอเปลี่ยนจอ Android แล้ว ความสมบูรณ์ครับความสนุกสนานครับเต็มที่เลยครับพอมีทั้ง YouTube มีทั้งทีวีไลน์มีทั้งแผนที่นำทางในการแอปต่างๆโหลดได้ครบจริงๆครับแล้วก็มีความเร็วความแรงที่ใช้ได้เลยนะครับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่อยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับสามารถทักทายมาคุยผมยังหวนได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีขอบคุณครับ